วัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากมื้อนั้นเย้าแกงมะรุมใส่ปลาเป็นแบบสไตล์อีสานนะคะพี่น้อง วันนี้จะพามาทำแกงมะรุมใส่หมูค่ะพี่น้อง เป็นหมูติดมันหรือหมูสามชั้นนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ เป็นแกงไทยๆ ค่ะ มะรุมนี่ก็ฝักอ่อนๆ นะคะพี่น้อง กำลังพอดีกิน กำลังแซ่บเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า มื้อนี้มาแบบฟ้าวๆ เด้อค่ะพี่น้อง ค่ำนี่ค่ะ ใส่พริกแกงส้มลงไปเลย พริกแกงส้มตัวนี้บ่เผ็ดนะคะพี่น้อง เย้าก็เลยใส่หลายเนี่ยค่ะ เติมน้ำลงไปค่ะ แล้วก็ละลาย ละลายพริกแกงส้มต่อ โอ้ย ยากแฮงพี่น้องเอ้ย ยากในกับข้าวกับน้ำยาก กินข้าวจั่งซี้นะคะพี่น้อง ก็ไปป้อนข้าวผู้เฒ่า เที่ยสิลงมาก็เคลียร์ทั้งครัวนอกครัวใน มื้อนี้ขออนุญาตจ่มนะคะพี่น้อง เฮ็ดครัวนอกแล้วก็ต้องไปเคลียร์ในครัวใน เฮ็ดในครัวในแล้วก็ต้องมาเคลียร์ครัวนอกพี่น้อง เคลียร์แล้วเรียบร้อยก็ต้องฟ้าวฟั่งขึ้นไปเปลี่ยนน้องอีกคนหนึ่งลงมากินข้าว ชีวิตนี่คือแบบว่า มีแค่นี้ <laughs> มีแค่นี้อีหลีพี่น้อง เฮ็ดงานจนแบบ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะค่ะพี่น้อง บ้านเฮามันแล้ง มันแห้ง เอาละค่ะ หลังจากเย้าละลายพริกแกงส้มแล้วค่ะพี่น้อง รอให้น้ำเดือดหน่อยนึงค่ะ บ่ยากเลยค่ะพี่น้อง แกงส้มของเย้านี่บ่ยากเลยค่ะ ก็จะใส่มะรุมลงไป แต่ว่าที่เย้าแกงมื้อนั้นที่แกงเป็นแบบว่าหั่นเนาะค่ะพี่น้อง ที่เย้าหั่น ฝานขูดเอานะคะพี่น้อง อันนั้นสิยากแน่ เพราะว่าที่แกงอีสานมานั้นมื้อนั้นนะคะพี่น้อง เพราะว่าเราต้องคอยหั่นข้างๆ มันนะคะ ที่มีใยอะค่ะพี่น้อง แบบข้างๆ มันจั่งซี้ค่ะ เวลาเฮาขูดแล้วนะคะ เดี๋ยวเย้าจะให้เบิ่งนะคะ เว้าเดี๋ยวพี่น้องสิว่าบ่เห็นภาพนะคะ เวลาเฮาขูดเอาเนื้อแล้วนะคะพี่น้อง เราต้องหั่นแบบจั่งซี้ออก มันค่อยสิกินได้ ว่าซั่นมันสิมีเสี้ยน มันสิกินบ่ได้ โอ้ ขอโทษค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เอาละค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้อง เย้าก็จะใส่มะรุมลงไปเลย มะรุมนี่ที่แกงหลายบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง สิแกงไปใส่บาตรนำนะคะ ก็สิแบ่งครึ่งหนึ่งไว้ให้คนกินค่ะ อีกถุงหนึ่งประมาณชามหนึ่งค่ะ ก็สิตักไปใส่บาตรนะคะพี่น้อง ก็เลยเบิ่งหลายแน่นะคะ นะคะ มะรุม เดี๋ยวเย้าจะเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงค่ะ ส่ำนี้ละค่ะ ถ้าแกงมะอีหุ่มนะคะพี่น้อง หรือแกงมะรุมอยากให้อร่อยค่ะ ต้องแกงค้างคืนค่ะ รับรองว่าน้ำมะขามเปียก น้ำตาล น้ำหยังที่เฮาใส่ลงไปนี่ มันจะเข้าเนื้อมะรุมค่ะ จะแซ่บนะคะ ส่วนน้ำตาลนะคะ พี่น้องแนะนำว่าให้เป็นน้ำตาลปี๊บได้จะดี แต่ว่าเยาบ่มีเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่นี่ก็บ่ค่อยได้ซื้อนะคะพี่น้อง ซื้อเป็นน้ำตาลทราย ก็เลยจะเอาน้ำตาลทรายใส่เอาค่ะนะคะ ง่ายๆ ส่วนน้ำพริกแกงส้มค่ะพี่น้อง เยาซื้อสำเร็จรูป เพราะว่าเยาเฮ็ดได้เบิดซุอย่าง ยกเว้นประเภทน้ำพริกแกงนะคะ เยาเฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเยาเฮ็ดก็สิเฮ็ดแกงเผ็ดสูตรของเยาที่เยาเคยตำให้เบิ่งที่ใส่ดอกใบผักชีฝรั่ง อันนี้สูตรของเยาเลยค่ะพี่น้อง สูตรเด็ดเลยค่ะ เวลาไปแกงเผ็ดแกงหยังนะคะ ตำตะไคร้ใบมะกรูด ตะไคร้ผิวมะกรูด แล้วก็หอมกระเทียม แล้วก็ดอกผักชีฝรั่ง รับรองว่าไปเฮ็ดขายพี่น้องเอ้ย ลูกค้าติดใจ ลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เยาบอกเพื่อนๆบอกหมู่ได้อยู่ เพราะว่าเยาบ่ได้ค้าขายบ่ได้หยัง คือมีอะไรก็แชร์ให้กันฟังเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ แล้วเยารอให้น้ำเดือดจะคราวหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้อง ใส่หมูลงไปค่ะ จ้ะ บางคนนะคะ จะชอบแบบว่าหมูยิ่งมันยิ่งแซ่บนะคะพี่น้อง แล้วแต่มักไผมักมันเนาะค่ะ เยาก็จะใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ หนังหมูใส่ลงไป พี่น้องสิว่าคือแกงใส่หมูนะคะ อยู่นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นสิแกงใส่หมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นหรือหมูติดมันประมาณนี้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าบางคนแกงใส่ปลา ตำปลาใส่ไปนำก็แซ่บค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย อันนี้เยากะเด้อพี่น้อง เฮ็ด เพราะว่าเยาชิน เยาเฮ็ดบ่อย เยาสิฮู้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ทัพพีก็ประมาณทัพพีครึ่งเด้อค่ะ น้ำตาลทรายนี่ค่ะ แล้วก็มันหาตะหลิว หาทัพพี หาหยังบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันครัวนอกครัวในเนาะค่ะ ใส่น้ำปลากะกะเอาค่ะ เฮ็ดแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง บ่ต้องแบบว่าใส่เป็นถ้วยกะเอาซั่นนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียก 1 ทัพพี สอง เนื้อมันค่ะ สามเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวใส่ลงไปสามตะหลิวหรือ 3 ทัพพีนี่นะคะ ถ้าอยากให้แกงส้มมะรุมเราให้อร่อยเด้อค่ะพี่น้อง ให้มีรสเปรี้ยวหวาน แล้วแต่พี่น้องจะมักหวานนำหรือเปรี้ยวนำเด้อค่ะพี่น้อง แต่อยู่นี่เพิ่นสิออกเปรี้ยวนำเนาะค่ะ เปรี้ยวนำแล้วหวานตาม แล้วก็เค็มสุดค่ะพี่น้อง แล้วส่วนเค็มนี่เนาะค่ะ น้ำพริกแกงส้มเรานะคะ มันจะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ เวลาเราใส่น้ำปลาใส่ผงปรุงรสนะคะพี่น้อง เราก็ยั้งมือไว้ในนิดนึงนะคะ มื้อนี้เยาบ่ช้อนฟองออกเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นฟองน้ำพริกนะคะ ถ้าเฮาช้อนออกอะ น้ำพริกแกงส้มเรามันจะไม่แดง มันจะไม่สวย มันไม่น่ากินนะคะพี่น้องนะคะ ถ้าเว้าไทยปนลาว เว้าอีสานนะคะพี่น้องก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าเอฟซีบางคนค่ะ เพิ่นให้เยาเว้าไทยนำ <laughs> เว้าไทยมันก็บ่คล่องปานใดค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้อง บ่มีหยังค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ ให้มะรุมเฮาสุกค่ะ เคล็ดลับเด้อค่ะ มะรุมนี่ถ้าต้มบ่สุกค่ะพี่น้อง มันจะเฟื่อน มันจะเฟื่อน มันจะขมนะคะ แนะนำว่าให้ต้มให้สุก แกงให้สุกเลย ให้เปื่อยเลยค่ะ มะรุมเราจะไม่ขมไม่เฝื่อน แล้วกินแล้วมันจะแซ่บหวานนะคะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ นะคะ ถ้าเฮาช้อนฟองออกเนี่ยค่ะ น้ำแกงส้มเฮาก็จะใสจองเลงจังซี้ค่ะ เพราะว่าเยาใส่น้ำพริกแกงหน่อยอยู่แล้วค่ะ เยาก็เลยจะบ่ช้อนฟองออกนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาต้มไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเปื่อยนุ่มได้ที่ เดี๋ยวจะมาชิมรสกันต่อค่ะ เอาละจ้าพี่น้อง หลังจากเยาเคี่ยวมาได้ประมาณ 20 นาทีเด้อค่ะพี่น้อง นี่ 20 นาทีเด้อค่ะ เพราะว่าเยาต้องการให้มะรุมเฮานี่สุกแท้ๆค่ะพี่น้องนะคะ มันจะได้เปื่อยๆแซ่บๆค่ะ เพราะว่าถ้ามันบ่สุกน่ะมันจะเฟื่อนนะคะ ทีนี้เราจะมาชิมน้ำกันดู เปรี้ยวค่ะพี่น้อง เปรี้ยวเค็มแล้ว หวานหน่อยค่ะ ขออนุญาตเติมหวานอีกนิดนึงนะคะ มันค่อยสิเข้าเนื้อ มันค่อยสิแซ่บค่ะ เอาเบ็ดเสร็จก็ประมาณรวมทั้งครั้งแรกและครั้งที่สองก็ประมาณเกือบ 2 ทัพพีนะคะพี่น้อง น้ำตาล เอาละค่ะ พี่น้อง เต็มหม้อเต็มกระทะเลยค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นนิยมกินกับหมูจังซี้นะคะพี่น้อง เพิ่นว่ามันแซ่บ เยาก็บ่ฮู้ว่ามันแซ่บหม่องใดเนาะค่ะ แต่ว่าเยามักแบบสไตล์อีสานบ้านเฮาค่ะ แต่อันนี้ออกเปรี้ยวๆหวานๆกันนัวๆแซ่บๆไปอีกแบบนึงนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง แกงส้มมะรุมใส่หมูติดมันหรือหมูสามชั้นเนาะค่ะ เป็นคลิปที่ปีละเทื่อเด้อค่ะพี่น้อง คลิปแล้วก็เยาก็เฮ็ดทุกปีละเมนูนี้นะคะพี่น้อง งวดนี้มาอีกค่ะ มาเบิ่งความแซ่บความนัวกันค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้อง เยาบ่ได้ไปเบิ่งไกลๆเนาะค่ะ เพราะว่าบ่มีหยัง ส่ำนี้อีหลีค่ะ แต่ว่ารสชาตินี่แซ่บยกโป้ให้เลยค่ะพี่น้องนะคะ ถิ่มไว้คืนหนึ่งค่ะพี่น้อง กินแซ่บนะคะ ไปละจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีจ้า